ทีนี้เพื่อให้เข้าใจนิพพานเพิ่มพูนยิ่งขึ้นเพราะว่านิพพานก็เป็นธรรมะที่สำคัญในทางพุทธศาสนาเป็นเป้าหมายของพระพุทธศาสนาเลยนะครับเราก็ต้องมีความรู้พอสมควรถึงแม้จะไม่เห็นด้วยญาณปัญญาก็ต้อง เห็นหรือเข้าใจจากการฟังมาก่อนนะเพราะพวกเราเป็นแบบสาวกเนี่ยสาวกเนี่ย ก็บอกว่านิพพานคุณไม่เห็นอย่าไปฟังอย่างนี้ไม่ได้เรื่องเราพวกเรานี่ต้องฟังให้หมดนะอริยสัจสี่ยังไงคุณต้องไม่คุณไม่เห็นหรอกคุณต้อง อริยมรรคเกิดจึงจะเห็นอริยสัจสี่ฉะนั้นคุณอย่าไปฟังอย่างนี้ไม่ได้เราต้องฟังก่อนเลยเพราะเราเป็นสาวกนั่นเองเวลาเราเห็นเราจะเห็นสิ่งที่เราเคยฟังมาแล้วเราไม่มีหรอกที่บอกว่าไปเห็นสิ่งที่ไม่เคยฟังอ่ะ <laughs> แบบนั้นมันเพี้ยนทั้งนั้นแหละ มีผู้เดียวเท่านั้นแหละที่เห็นสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนก็คือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าส่วนพวกสาวกเนี่ย ต้องมีสุตตมยญาณมาก่อนทั้งนั้นต้องเคยฟังมาก่อนทั้งนั้นอย่างนี้นะครับทำนองนี้ นะผมก็จะพูด อธิบายนิพพานให้ฟังโดยยกพระสูตรต่างๆมาประกอบนะโดย แยกพูดเป็นสี่ประเด็นด้วยกันอย่างที่หนึ่งก็คือชื่อของนิพพานเนี่ยมีเยอะเหลือเกินนะครับ สอง ลักษณะของนิพพาน สาม ประเภทของนิพพาน สี่ ความเข้าใจผิดเรื่องนิพพานปัจจุบันนะครับยกพระสูตรมาให้ดูคร่าวๆเพื่อเป็น เบื้องต้นในการศึกษาเรื่องนิพพานให้ละเอียดต่อไปสำหรับท่านนิสิตที่สนใจจะวิเคราะห์เรื่องนี้เป็นพิเศษนะหรือว่าอย่างน้อยพวกเราเนี่ยสาขาวิปัสสนาก็ต้องรู้จักนิพพานไว้ตามสมควรนะครับ ชื่อของนิพพานนั้นมีมากมายนะครับนะมีปรากฏอยู่ในพระสูตรต่างๆนะทั้งพระไตรปิฎกด้วยนะในคัมภีร์รุ่นหลังๆอรรถกถาเป็นต้นก็มีชื่อนิพพานเยอะแยะมากมายอันนี้ผมจะยกมาจากพระไตรปิฎกเลยมีหลายชื่อนะครับนะอย่างเช่นแค่ในมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสปาสราสิสูตรเนี่ยที่พระพุทธเจ้าเล่าประวัติของพระองค์เองนะพระพุทธเจ้าเล่าประวัติด้วยตัวเองเนี่ยพระองค์ก็มีชื่อนิพพานเป็นสิ่งที่พระองค์แสวงหา ตั้งยี่สิบเก้าชื่อแล้วนะครับมีชื่อ เยอะแยะนะทีนี้ในสูตรอื่นๆในส่วนอื่นๆเนี่ยก็มีชื่อนิพพานประกอบอยู่ในตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างนะครับบางชื่อเราก็คุ้นอยู่บางชื่อก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นนะครับนะ ก็นิพพานะเนี่ยก็คุ้นอาชาตะอนุตตระโยคะเขมะอาชระเป็นต้นนะ ท่านนิสิตที่รู้บาลีก็แปลเลยนะนิพพานภาวะที่ ไม่มีตัณหาที่เป็นเครื่องร้อยรัดอาชาตะไม่เกิดไม่มาประชุมรวมกันเหมือนพวกขันธ์อนุตตระ ไม่มีสิ่งใดเหนือไปกว่านี้โยคะเขมะเกษมจากโยคะปลอดภัยจากกิเลสต่างๆอาชระไม่มีความคล่ำคล้าอภยาธิไม่มีความเจ็บป่วยไข้ใดๆอมตะ จะบอกว่าเป็นอมตะก็ได้หรือไม่มีมตะก็ได้ไม่มีความตายไม่มีการตายอโศกะไม่มีโศกะอสังกิริธะ ไม่มีกิเลสที่จะมาทำให้เศร้าหมองไม่เป็นอารมณ์ของกิเลส สันติวรปทะเป็นสิ่งที่พึงถึง อันยอดเยี่ยมและสงบด้วยถึงแล้วมันดีมันสงบเป็นคัมภีระลึกซึ้งปฏิเสธความตื้นทุตถสะเห็นได้ยากทุรนุโพธะ ตรัสรู้ตามได้ยากสันตะเป็นสภาวะที่สงบปณีตะประณีตนะอัตตกาวจระรู้ไม่ได้ด้วย ตรรกะต้องเห็นด้วยญาณปัญญาแบบมัคคญาณนิปุณะละเอียดอ่อนปัณฑิตะเวทนียะ เป็นสภาวะที่บัณฑิตเท่านั้นจึงจะรู้ได้ส่วนคนพาลรู้ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะก็แปลไปนะครับนี่ก็คือชื่อของนิพพานทั้งนั้นสภาวะเดียวนะแต่มีหลายชื่อ การตั้งชื่อก็ตั้งชื่อตามสภาวะเลยก็ได้นะหรือตั้งชื่อ โดยมากเนี่ยส่วนใหญ่จะตั้งชื่อตามตรงกันข้ามกับสังขารเนื่องจากพวกเราอยู่ในโลกสังขารมันก็คุ้นกับสังขารใช่ไหมนิพพานมันก็ตรงกันข้ามแต่จริงๆนิพพานก็คือนิพพานนะนะก็เป็นภาวะของเขา ฉะนั้นการตั้งชื่อนะครับก็จะตั้งชื่อตามสภาวะเลยอย่างเช่นชื่อนิพพานเนี่ยโดยสภาวะเลยนะออกจากตัณหาเลยนะอย่างนี้หรือสันตะสงบอย่างนี้นะเป็นชื่อโดยสภาวะเลยนิปุณะละเอียดอ่อนอย่างนี้นะประณีตะมันประณีตอย่างนี้นะ ลักษณะทำนองนี้เรียกว่าตั้งชื่อตามสภาวะหรือลักษณะของนิพพานโดยเฉพาะเลยนะครับนะหรือเป็นสภาวะที่สีติภูตะนะสงบเย็นเย็นละเยือกเลยเป็นภาวะที่หลุดพ้นอะไรพวกนี้นะพวกนี้เรียกว่า เป็นการตั้งชื่อนิพพานตามสภาวะลักษณะของเขานะครับนะ ทีนี้บางทีก็ตั้งชื่อนิพพานในลักษณะที่ตรงกันข้ามกับ สังขารอย่างที่ผมบอกอันนี้เรียกว่าพวกเรามันคุ้นเคยกับสังขารไงก็ตั้งตรงข้ามเลยอย่างเช่นสังขารมันชาตะใช่ไหมมันเกิดก็นิพพานก็ไม่เกิดไปเลยนะอย่างนี้ทำนองนี้นะครับถ้าพวกสังขารมันเป็นอารมณ์ของโยคะถ้านิพพานก็โยคะเขมะ ถ้าสังขารมันชรามันแก่มันคล่ำคล้านะนิพพานก็อชราเนี่ยตรงกันข้ามเลยนะถ้าสังขารเป็นพยาธินะเดี๋ยวเหงาหงอยเดี๋ยวป่วยเป็นนั่นเป็นนี่ก็นิพพานก็อัพยาธินะ ถ้าสังขารเป็นมตะนะต้องรู้จักตายอย่างนี้นะนิพพานก็ อมตะอย่างเนี้ยทำนองนี้เรียกว่าตั้งชื่อ ตาม สิ่งที่มันตรงกันข้ามนะตั้งชื่อโดยทางทางตรงกันข้ามกับสังขารนะครับแบบนี้จะมีเยอะนะครับหรือเนี่ยสัพพะสังขารสมถะเนี่ยเป็นความสงบระงับของสังขารทั้งปวงอะไรพวกนี้นะคือตรงกันข้ามกันไปเลยนะหรือลักษณะที่ถ้าเป็นสังขารก็อยู่ฝ่ายกิเลสฝ่ายตัณหาอุปทานใช่ไหมก็สิ้นตัณหาอย่างนี้ไปเลยนะครับนี่ก็คือการตั้งชื่อพวกเราก็อย่าไป นึกถึงนิพพานแบบตรงตามชื่อที่แปลอย่างเช่นบางท่านก็ตัณหักขยะนิพพานคือความสิ้นตัณหาอย่างนี้เมื่อไรสิ้นตัณหาเมื่อนั้นก็นิพพานอย่างนี้อย่างนี้ก็เกินไปนะคือไม่ต้องสิ้นตัณหาหรอกนิพพานเขาก็มีอยู่ของเขาแล้วพวกเรากิเลสเยอะท่วมจะตายอยู่แล้ว นิพพานก็ยังมีอยู่เพราะนิพพานเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับมีอยู่แล้วส่วนเราจะเห็นหรือไม่เห็นอีกเรื่องนึงเราก็เลยต้องมาปฏิบัติวิปัสสนามาเจริญมรรคเพื่อให้มรรคเกิดขึ้นมีนิพพานเป็นอารมณ์นั่นเองเพราะนิพพานมีอยู่และก็เป็นอารมณ์ให้กับจิตได้จิตนั้นสามารถที่จะเอานิพพานเป็นอารมณ์ได้แต่ต้องเป็นมรรคจิตผลจิตอย่างเนี้ยนะไม่ใช่ว่าต้องรอตัณหาหมดไปก่อนจึงจะนิพพานไม่ใช่อย่างนั้นนะ อันนี้ ฉะนั้นเวลาแปลตามตัวหนังสือก็ว่ากันไปแต่ว่าโดยสภาวะให้เรารู้จักอย่างเรียนปรมัตถ์เนี่ย มันจะเด่นตรงที่ให้เรารู้จักว่าอ๋อสภาวะนิพพานก็คือนิพพานนั่นแหละนะส่วนจะชื่ออย่างไรก็ว่ากันไปตามความเหมาะสมเพื่อให้เข้าใจนิพพานได้ชัดยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เนี่ยการตั้งชื่อตั้งในแบบโดยสภาวะของนิพพานโดยตรงก็มี ตั้งในแบบที่ตรงกันข้ามกับสังขารก็มีตรงกันข้ามกับกิเลสหรือตั้งในแบบที่กล่าวถึงบุคคลผู้ที่ ถึงนิพพานก็มีตั้งเป็น แสดงโดยอุปมาอุปไมยก็มีนะเหมือนกับนิพพานคือฝั่งโน้นอย่างนี้อุปมานะเป็นอุปมาเพราะว่าสังขารเป็นฝั่งนี้อะไรพวกนี้นะใช่ไหม นะทำนองนี้นะครับสรุปแล้วก็อย่าไปติดด้านชื่อเวลาแปลออกมาโดยพยัญชนะให้เราเข้าใจโดยอรรถะนะต้องมีความรู้ คำแปลเป็นบทๆเนี่ยเรียกว่าโดยพยัญชนะส่วนตัวสภาวะเรียกว่าโดยอรรถะ ตอนนี้เราก็มาดูชื่อนะครับแปลโดยพยัญชนะก็แปลตามสมควรนะครับนะวิราคะนิโรธะปฏิโสตคามิอนุอนุปริตตะวิมุตตะสีติภูตะนิพุตะพวกนี้ ล้วนเป็นชื่อของนิพพานทั้งนั้นนะครับนะหลายๆชื่อท่านนิสิตก็คงคุ้นอยู่นะครับอย่างเช่นคำว่านิโรธะเนี่ยก็เป็นชื่อแทน นะในกรณีที่กล่าวถึงนิพพานนะ นิโรธะก็หมายถึงไม่เกิดความไม่เกิดของทุกข์ความไม่เกิดของกิเลสไม่เกิดของตัณหาก็คือ นิพพานนั่นเองเป็นภาวะนิพพานนั่นเองนะครับนะปฏิโสตคามิเป็นภาวะที่ ตรงกันข้ามกับ กระแสนะไม่มีกระแสก็คือตรงข้ามหยุดกระแสไม่มีการหมุนวนอย่างนี้นะครับอันนี้ใน ปาสราสิสูตรคัมภีร์มัชฌิมนิกายมูลปัณณาสนะครับ ชื่อของนิพพานในที่อื่นๆยังมีอีกมากมายนะผมก็รวบรวมมาจากพระสูตรต่างๆมาเขียนเอาไว้ท่านนิสิตสนใจชื่อไหนก็ไปค้นคว้าเพิ่มเติมได้บางชื่อเราก็คุ้นอยู่แล้วนะอย่างเช่นอสังขตะ เป็นสภาวะที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่งนะถ้าเป็นพวกจิตเจตสิกรูปก็เป็นสังคตะใช่ไหมนิพพานอสังคตะนะหรือชื่อที่เป็นความสิ้นกิเลสนะราคะขยะโดสักขยะโมหขยะเนี่ยความสิ้นราคะความสิ้นโทสะความสิ้นโมหะอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นชื่อ ของพระนิพพานนะไม่ใช่เป็นความสิ้นราคะนะเป็นชื่อนิพพานเลยนิพพานนั้น ได้ชื่อนี้นะเรียกว่าแสดงแบบตรงกันข้ามกับโลกกับสังขารหรือกับกิเลสไปเลยนะทางโลกนี่มันเป็นอารมณ์ของกิเลสใช่ไหมนิพพานสิ้นกิเลสอะไรเงี้ยนะครับนิพพานไม่มีกิเลสคือตั้งชื่อตรงกันข้ามนะครับอย่างนี้นะ ชื่ออื่นๆก็ ไปอ่านเพิ่มเติมนะครับนะก็ท่านไหนแปลชื่อไหนไม่ได้ก็เขียนไว้แล้วก็ไปค้นใน พระไตรปิฎกเพราะว่าที่ผมเอามานี่ก็เอามาจากพระไตรปิฎกแต่ว่า ทำเป็น ศัพท์เป็นคำศัพท์นะเอาวิภัตติเอาวจนะออกเท่านั้นนะครับนะ ชื่อที่เราคุ้นเช่นอนาลัยอนาลยะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยทีปะนะเป็น ดัง ทีปะหรือดังเกาะให้เราไป ยืนอยู่เวลาอยู่ในทะเลเนี่ย <laughs> เป็นที่ให้เรายืนได้สบายเลยประมาณนั้น เลนะเป็นที่หลบเร้นตานะเป็นที่ป้องกันสรณะเป็นที่พึ่งปรายณะเป็นที่ไปในเบื้องหน้า อาชัชรันตะเนี่ยเป็นที่สุดของชราอย่างนี้เป็นต้นนะครับรวมทั้งคำที่ เป็นคำสรรเสริญคุณของพระธรรมเนื่องจากพระธรรมในบทสรรเสริญ พระธรรมคุณเนี่ยที่ธรรมคุณหกบทเนี่ยนะ บททั้งหลายเหล่านี้นะก็จะเป็นคำสรรเสริญโลกุตตรธรรมทั้งนั้นสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวดิตโปวิญญูหิพวกนี้ ทั้งห้าบทเนี่ยเป็นบทสรรเสริญโลกุตตรธรรมนะครับส่วนสวากขาโตภควตาธัมโมนี่มีทั้งปริยัติธรรมทั้ง โลกุตตรธรรมรวมกันนะอย่างนี้ทำนองนี้นะครับนะหรือมัทนิมมัทนะนะเป็นธรรมที่ทำให้สางความเมาปิปาสะวินยะกำจัดความกระหายอารยะสมุคคาตะเป็นสภาวะที่ถอนอาลัยวัตถุปัจเฉทะตัดวัตตะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ชื่อเยอะแยะเลยนะครับเป็นชื่อที่เรียกว่า สูงเป็นชื่อที่แหมเป็นเป้าหมายแน่นอนของชาวพุทธเลยทีเดียวเป็นไปในแง่ความสงบเย็นปล่อยวาง ระงับกิเลสดับกิเลส เป็นสุขสบายไม่มีความเร่าร้อนไม่มีบาปอะไรต่างๆนะเป็นปรมสุขะนะเป็นบรมสุขเป็นสภาวะที่นิทระไม่มีความเร่าร้อนเป็นนิปปะนะไม่มีบาปเลย ไม่มีเครื่องเศร้าหมองใดๆในนั้นอุปสันตะนะอันนี้ สงบระงับจริงๆสัพพโตปภะ เป็นสภาวะที่สามารถเข้าถึงโดยรอบด้านทำกรรมฐานไหนเนี่ยถ้าทำถูกต้องแล้วมรรคเกิดขึ้นก็เข้าถึงนิพพานได้อุปมาเหมือนกับการเข้าสู่เมืองสู่นครนะเข้าสู่นิพพานนครอันนี้ก็อุปมาอีกแล้วบางทีพูดอุปมาบางคนก็เอาเป็นจริงไปนะ อุปมาเหมือนนครนิพพานก็เลยเป็นเมืองเมืองแก้วเมืองอะไรก็ไม่รู้กลายเป็นอย่างนั้นไปสิ อันนั้นเป็นเชิงอุปมาเฉยๆนะก็นิพพานก็เป็นสภาวะที่สามารถเข้าถึงโดยรอบด้านเหมือนกับนครนครหนึ่งที่มีประตูทางเข้า สี่ประตูก็เข้าประตูไหนก็ได้อย่างนี้เป็นต้นอันนี้คืออธิบายแบบสติปัฏฐานสี่นะถ้าเป็นเมืองที่ประตูเยอะกว่านั้นก็ยังได้เหมือนกันอย่างกรรมฐานเนี่ยกรรมฐานสี่สิบกรรมฐานสามสิบแปดอย่างเงี้ยก็สามสิบแปดประตูไปเลย อย่างนี้ก็ได้ ถ้าทำถูกต้องมรรคเกิดขึ้นก็เห็นนิพพาน เดียวกันนั่นแหละเพราะเป็นสภาวะหนึ่งเดียวเท่านั้นอย่างนี้นะครับนี่คือ การอธิบายนิพพานเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องชื่อของนิพพานมีหลายชื่อมีชื่อเยอะแยะมากมายที่ผมยกมามาจาก ปาสราสีสูตรส่วนหนึ่งแล้วก็มาจากสูตรอื่นๆนะครับนะเอามารวบรวมไว้ยังมีชื่ออื่นๆอีกเยอะแยะผมก็รวบรวมมาเท่านี้ก็คงพอรู้จักชื่อนิพพานบ้างแล้วตามสมควรนะครับ